วันนี้ FC มาจาก กรุงเทพครับมาชมสวนของเรามาจากไหนครับพี่
นนทบุรีครับมาจากนนทบุรี
โอเควันนี้พี่มาดู ไร่อ้อยของผมดูมาจากไหนครับรู้มาจากไงว่าที่ตรงนี้มีครับเนี่ย
ก็ดูจาก YouTube นะครับ YouTube
พี่มาดูเป็นแนวทางแบบไหนครับจะมาซื้อไปคั้นหรือว่าจะต้องการมาดูไปปลูก
ก็ ทุกอย่างครับแต่ว่าซื้อไปคันของเขามาดูก่อนว่าเพราะว่าสนใจที่จะทำเกษตรอยากมีอาชีพเสริมแล้วก็อยากมาดูด้วยว่าทำยังไงมันยากไหมอะไรครับเพราะว่าสนใจเรื่องเกษตรอยู่แล้ว ก็มาดู
ครับเนี่ยครับประมาณนี้เลย FC มาจากนนทบุรีโดยตรงนะพี่น้อง
อันนี้อะไรครับนี่ครับ
อ๋อ ไหนครับพี่นี่คือ เราทำดัก ไอ้ ผีเสื้อกลางคืนครับพี่น้องนี่ครับมีผีเสื้อด้วยครับเนี่ย
ใส่อะไรครับนี่ข้างในครับ
นี่ครับผีเสื้อมีตัวหนึ่ง
เป็นน้ำยาอะไร
ใส่กากน้ำตาลผสมกับน้ำ1 ต่อ 1ครับแล้วก็เอามาแขวนไว้ผีเสื้อเขาก็จะได้กลิ่นพอได้กลิ่นเขาจะบินมาลงครับพี่น้องเนี่ยครับเนี่ยเห็นมีสองตัวครับเนี่ย นี่ครับ ดักคือเราป้องกันหนอนกอ เป็นการช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่100%เท่าไหร่ครับแต่ว่าก็ได้ในระดับหนึ่ง
สี่นี่เนาะ
แล้วพี่ทำเนี่ยคิดว่าจะทำแบบไหนพี่อินทรีย์หรือเคมีครับน่าจะ
ผมเพราะยุคนี้คนใส่ใจสุขภาพมากครับผมก็คิดว่าอินทรีย์เห็นสวนนี้ดูเป็นอินทรีย์ไงผมถามมาหลายสวนแล้วว่า อ้อยสุพรรณบุรีส่วนมากแล้วแถวนนทบุรีผมถามเขาไม่สามารถปลูกได้เพราะพวกหนอนแมลงอะไรเยอะมากผมมาดูเนี้ยว่าทำยังไงถึงจะอินทรีย์แล้วสวยได้ขนาดเนี้ย ผมก็เลยสนใจก็คงจะทำอินทรีย์เหมือนสวนเนี้ยครับ
โอเค
แต่คงเริ่มต้น
หักเลยกินไปนำไหนคน
สำหรับ FC มาจากนนทบุรีก็จะประมาณนี้พี่น้องวันนี้ FC มาถึงที่อะไรจัดเต็มให้อย่างหนักนะครับของแจกแลกแถมอย่างเยอะครับพี่น้องวันนี้ สำหรับ FC นนทบุรีก็จะประมาณนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ